สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ คนที่เขา หัวใจเขาอะเรียกร้องหาคุณตลอดเวลา เขาเป็นใคร คนที่หัวใจเขาเรียกร้องหาคุณตลอดเวลา เขาเป็นใคร คิดอย่างไร จะทำอย่างไรกับคุณ ระหว่างคุณกับเขาจะเป็นอย่างไร หัวใจเขาเรียกร้องหาคุณ ความสุขอยู่ในใจ คุณอยู่ในหัวใจเขา เนี่ยเรียกร้องหาคุณแล้วเขามีความสุขนะ ยิ้มอยู่คนเดียวมีความสุข คุณอยู่ในหัวใจ เขาอยู่คนเดียว หรือคุณกับเขาอยู่ไกลอยู่ห่าง อยู่ไกลก็เหมือนอยู่ไกลแต่หัวใจเขาเรียกร้องหาคุณตลอดเวลา เหมือน แม้เขาจะอยู่คนเดียวอ่ะ คนอื่นมีคู่ แต่หัวใจเขามีคุณ แม้ว่าจะไกลจะห่าง หรือว่าจะเกิดอะไรขึ้นแล้วแต่ละคนละท่าน เขาจะบอกให้คุณรู้ว่าหัวใจเขาเรียกร้องหาคุณตลอดเวลาไม่มีใคร หัวใจเขามีแต่คุณ มีความสุข คุณอยู่ในหัวใจเขา เขามีความสุขแม้จะไกลจะห่าง แม้ว่าจะ แล้วแต่ละคนละท่านที่เกิดเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาอะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น หัวใจเขาเรียกร้องหาคุณตลอดเวลา มีเคมีต่อกัน คุณรู้ได้ สัมผัสได้ ไม่ต้องพูดน่ะ เหมือนแค่มองตาก็รู้ใจอะ รู้สึกดีๆ นิ่งๆ ไม่คุยกัน แต่ก็ หัวใจเขา เรียกร้องหาคุณตลอดเวลา เป็นคนที่คุณรู้จักคุณคบแล้ว หรือไม่ก็มองดูเหมือนพลังงานที่คุณเพิ่งรู้จัก ไม่ได้พูดคุย แต่แต่รู้สึกดีๆต่อกัน แต่ว่าไม่ว่าพลังงานใดคุณมีเคมีต่อกัน คุณรู้ คุณสัมผัสได้ คุณจะรู้สึกดีๆกับเขา บางคนบางท่านคุณเจอแล้ว บางคนบางท่านถ้าคุณยังไม่เจอ คุณจะรู้จะสัมผัสได้ มีเคมีต่อกัน ยื่นมือเข้ามาช่วย ช่วยเหลือ หวังว่าความรักนี้จะสมหวังมีทางออกได้ คุณอยู่ในหัวใจความรู้สึกเขาว่าจะความรักนี้จะสมหวังอ่ะ จะได้เป็นคู่กัน หัวใจเขามีแต่คุณ ปลอบใจ ความรักต้องการคนรักคนเข้าใจ ปลอบใจห่วงใยอ่ะ แต่ยังมีสิ่งที่ต้องแคร์ต้องทำต้องรับผิดชอบ หรือไม่ถ้ามองดูอ่ะเพราะพลังงานเนี่ยมีเคมีต่อกันแล้วคุณก็อยู่ในหัวใจเขา เขาเหมือนถ้าบางคนบางท่านที่ผ่านมา เหมือนต้องไกลห่างแหละ คุณใช้ชีวิตของคุณเขาอยู่ใช้ชีวิตของเขาแต่คุณก็รู้สัมผัสได้ด้วยความรู้สึก แต่เขาหรือคุณต้องมีสิ่งที่ต้องแคร์ต้องรับผิดชอบต้องทำต้องมีเรื่องอื่นสนใจเรื่องอื่นก่อนหัวใจเขาหัวใจคุณ แต่ก็รู้สึกดีๆต่อกันน่ะ แล้วหวังว่าคุณจะรักเขาแล้วหวังว่าจะมีทางออกหวังว่าจะสมหวัง นะ มีทางออกได้ที่มีอุปสรรคปัญหาเขาต้องการดูแลคุณปลอบใจคุณต้องการความรักความเข้าใจจากคุณ แล้วถ้ามองอีกด้านคุณเพิ่งรู้จัก คุณก็อยู่ในหัวใจเขา หัวใจเขาก็เรียกร้องเรียกหาคุณแม้จะเพิ่งพบเพิ่งรู้จักแต่ก็ยัง ยังไม่สมหวังอะ หวังว่าจะได้เป็นคู่กันต้องการความรักความเข้าใจจากคุณอยากดูแลคุณปลอบใจอะห่วงใยซึ่งกันและกัน แต่ก็ยังมีสิ่งที่ต้องแคร์ต้องทำแต่ก็รู้สัมผัสได้ด้วยมีเคมีต่อกันน่ะเขาต้องการสร้างครอบครัวที่อบอุ่นเป็นครอบครัวพ่อแม่ลูกมีกันและกันแล้วก็ฝัน ว่าจะสร้างครอบครัวกับคุณคุณอยู่ในหัวใจเขา แตกต่าง ถึงมีอุปสรรคปัญหามีความแตกต่างความไกลความห่างคนอื่นว่าไม่เหมาะสมเป็นคู่กันไม่ได้ มันจะเป็นคู่กันไม่ได้แต่ก็เป็นคู่กันได้เพราะคุณกับเขามีเคมีต่อกัน รู้สึกดีๆต่อกัน เข้าใจกันทางความรู้สึกจิตใจอะ หัวใจเขาเรียกร้องเรียกหาคุณหัวใจคุณก็เรียกหาเขาเหมือนกัน เนี่ยคุณอยู่ในหัวใจเขาเขาอยู่ในหัวใจคุณ รู้สึกดีๆหวังว่าจะสมหวังต้องการดูแลคนรักความเข้าใจถึงแม้จะมีสิ่งอื่นเรื่องอื่นที่ต้องแคร์ต้องทำ จะเป็นอย่างไรจะทำอย่างไร ที่เดิมไม่เหมือนเดิม รออยู่ที่เดิมคุณก็รอเขาอยู่ที่เดิม หัวใจเหมือนเดิมอะ รัก เรียกร้องเรียกหา แม้จะไกลจะห่างแม้มีอุปสรรคขัดขวาง ในความแตกต่างไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ก็รออยู่ที่เดิมเรียกหาคุณ เรียกร้องเรียกหาคุณคุณก็เหมือนกัน ขวางกั้นกั้นขวางไม่มีอะไรมากีดขวางขวางกั้นหัวใจคุณและเขาได้ ถูกจองจำ ถึงแม้จะมีอุปสรรคกีดขวางก็เหมือน รู้สึกดีๆต่อกันน่ะปลอบใจเป็นกำลังใจให้กัน เข้าใจกัน อยากดูแลคุณปลอบใจคุณต้องการความรักความเข้าใจจากคุณ เรียกหาคุณความอบอุ่นอ้อมกอดของคุณ รักที่บริสุทธิ์ รักด้วยความจริงใจบริสุทธิ์ใจที่มีให้กันและกันน่ะเขามีความรักที่บริสุทธิ์ใจให้คุณ คุณก็มอบความรักที่จริงใจบริสุทธิ์ใจให้เขา เรื่องเก่าๆ คนเก่าแก้ไขปัญหาเก่า เคยรู้จักกันมาก่อน แฟนเก่า หัวใจเขาเรียกหาคุณ เขาจะทำอย่างไร เรียกร้องหาคุณตลอดเวลา แก่แต่ไม่เก่า แล้วก็ต่างวัยในความแตกต่างความไกลเนี่ย หัวใจเขามีแต่คุณเป็นคู่กัน เรียกหาคุณจะอยู่กับคุณ หัวใจเขาไม่มีใคร คิดถึง เรียกหาอยากอยู่ใกล้ชิด อยู่ด้วยกันไปจนแก่จนเฒ่าไปด้วยกัน คิดถึงนะครับ คิดถึงนะคะ คิดถึงคุณมาก เป็นห่วงทานข้าวหรือยัง คุณน่ารัก น่ารัก สำหรับเขา น่ารักจังครับ น่ารักจังค่ะเนี่ย คิดถึงเรียกหา พูดคุย อยากโทรหา ต้องการให้ทุกอย่างเหมือนเดิม หรือคุณกับเขา เพราะพลังงานเนี่ยอยู่ด้วยกันไปจนแก่จนเฒ่าไปด้วยกัน แต่มีพลังงานความ ความไกลความห่าง มีความแตกต่าง ยังมีสิ่งที่ต้องแคร์ต้องทำ ก็อยากโทรหาคุณ ส่งข้อความหาคุณ อยู่กับคุณไปจนแก่จนเฒ่า หัวใจเขาเรียกหาคุณหรือไม่ บางคนบางท่านอยู่ไกลอยู่ห่าง ได้แต่โทรหา ส่งข้อความหา ต้องการให้ทุกอย่างเหมือนเดิม ได้อยู่ใกล้ชิดคุณ มีคุณอยู่เคียงข้าง เขาจะทำอย่างไรในตอนนี้ เขาเป็นอย่างไร มีกันในวันที่ลำบาก จะไม่ทอดทิ้งกัน จะอยู่ด้วยกัน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น และแม้ลำบาก มีอุปสรรคปัญหาก็เป็นกำลังใจให้กัน หรือเขาว่าคุณอะ หัวใจเขาเรียกร้องเรียกหาคุณ แม้จะเพิ่งพบเพิ่งรู้จัก เขาว่าคุณคือคนที่ใช่ ที่จะอยู่เคียงข้างเขา ไม่ทอดทิ้งเขา เขาก็จะไม่ทอดทิ้งคุณ มีกันในวันที่ลำบาก จะอยู่ จะอยู่ด้วยกัน พูดคุยเข้าใจกัน จะไม่เข้าใจกันก็จะเข้าใจกันได้ วางแผนชีวิต เรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องครอบครัว ความรัก มีคุณเป็นกำลังใจ เอาชนะอุปสรรคต่างๆได้ นิ่ง ทุกอย่างนิ่ง แม้จะนิ่ง หัวใจเขาเรียกหาคุณ เนี่ยต้องการที่จะอยู่กับคุณไปจนแก่จนเฒ่า มีกันและกัน ที่ผ่านมาปัจจุบันหัวใจเขาก็จะมีคุณ ถึงแม้ทุกอย่างจะนิ่ง หรือเขานิ่งเอง หรือคุณนิ่งไปจากเขา ก็เรียกหา ใต้สำรับ ไม่บังเอิญ บุพเพสันนิวาส เป็นคู่กันแล้วก็ไม่แคล้วกันไปได้ เมื่อหัวใจเขาเรียกหาคุณ หัวใจคุณเรียกหาเขา ตลอดเวลา นะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในที่สุด ก็จะได้สร้างครอบครัวที่อบอุ่นมีกันและกัน อยู่ด้วยกัน เรามาดูพลังงานของ ของคุณ มีคนที่เขาหัวใจเขาเรียกหาคุณตลอดเวลา และบางคนบางท่านคุณก็หัวใจคุณก็เรียกหาเขาเหมือนกัน ได้เป็นคู่กันได้สมหวังแล้วพลังงานของคุณเป็นอย่างไรไพ่จะบอกคุณว่า เฉลิมฉลองเทพธิดาพระจันทร์ คุณจะประสบผลสำเร็จสมหวังมีความสุขความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ชื่อเสียงขจรกระจายเหมือนกลิ่นหอมของดอกไม้นานาพันธุ์ ไม่ว่าเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องชีวิตความรักน่ะ แล้วจิตใจคุณก็สว่างไสวเหมือนดวงจันทร์วันเพ็ญคุณน่ารักดูหล่อดูสวยสงบร่มเย็นร่มรื่น แล้วคุณมีความ เหมือนกระปรี้กระเปร่ามีความ ไม่ยึดติดกับระบบระเบียบอะพร้อมที่จะมีความอลุ่มอล่วยเปลี่ยนแปลงปรับปรุงตัวคุณเองเข้ากับเหตุการณ์สถานการณ์ได้ตลอดเวลา ปกป้องตัวเองกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะเอาตัวรอดได้กับทุกสถานการณ์ พบกับชัยชนะความสุขความสมหวัง ใครอยู่ใกล้คุณแล้วก็เหมือนอยู่ใกล้ เหมือนอยู่ท่ามกลางดอกไม้นานาพันธุ์อะเหมือนอยู่ในสวนดอกไม้สดชื่น มีความสุขหรือไม่ชีวิตคุณก็จะสดชื่น มีความสุข ไพ่จะบอกคุณ ความรัก ก็จะ เฉลิมฉลองมีความสุขความสำเร็จสมหวัง หนุมานกับนางเบญจกาย ถ้าคุณต้องการความสำเร็จที่รวดเร็วหาทางออกให้รวดเร็วคุณมีความรับผิดชอบต้องการความสำเร็จหรือไพ่ก็บอกว่ากับเหตุการณ์ที่ผ่านมาณปัจจุบันน่ะให้วางแผนชีวิตให้รอบคอบ เพราะคุณต้องการความสำเร็จที่รวดเร็วอาจขาดขาดความรอบคอบ วางแผนชีวิต หรือคุณพบเจอกับเผชิญเหตุการณ์แก้ไขเฉพาะหน้าได้ตลอดเวลาแต่คุณก็หาทางออกได้ หรือบางครั้งไพ่ก็บอกว่าตัวคุณบางคนบางท่านน่ะ ไม่มีเหตุผลกับความรัก นะมีความโรแมนติก รักที่ เหมือนอยู่ใกล้ชิดคนรักแล้วเหมือนอยู่ไกลหรือเรื่องต้องการอยากอยู่ใกล้ชิดตลอดเวลาโดยไม่มีเหตุผลน่ะ ไม่มีเหตุผลเกิดขึ้นกับกับคุณ แล้วอย่างไร ในตอนนี้เป็นอย่างไร พระเพลิงความสงบร่มเย็นค่อยคิดค่อยแก้ไขพระเพลิงเหมือนมันเตือนว่า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณน่ะให้คุณใจเย็นๆค่อยคิดค่อยแก้ไขด้วยความสุขุมรอบคอบใช้สติปัญญาคิดที่มีในตัวคุณเนี่ย ค่อยคิดค่อยแก้ไขไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเพราะไพ่ก็ย้ำสามใบแรกเนี่ยตัวคุณเองอะเอาตัวรอดได้ด้วยการไม่ยึดติดปรับปรุงเปลี่ยนแปลง มีความอลุ่มอล่วยสูงในในตัวคุณเอง เมื่อถ้าความรักก็เปลี่ยนแปลงปรับปรุง ปรับตัวเข้ากับเหตุการณ์สถานการณ์ จะเกิดอะไรขึ้น หัวใจเขาเรียกหาคุณ เรียกร้องเรียกหาคุณ หัวใจคุณก็เรียกหาเขา พญาครุฑกับนางกากี ความรักคือความทุกข์หาความสุขที่จีรังยั่งยืนไม่ได้ คุณต้องใช้สติพินิจพิจารณาให้รอบคอบยับยั้งยั้งคิด ในการคิดตัดสินใจ เทพพุทธ เริ่มต้นใหม่ เปลี่ยนแปลงปรับปรุงใหม่ โอกาสใหม่ เรื่องราวใหม่ๆ ดีๆเกิดขึ้นกับคุณ หรือด้วยตัวคุณเองนิ่ง คิดตรึกตรองไขควรเนี่ย รอเวลาที่ถูกต้องเหมาะสม ที่จะสำเร็จสมหวัง ความรักจะพบรัก เหมือนพบเจอคนในฝัน พบรักแบบกระทันหัน จะสำเร็จสมหวังได้ดังคุณดังคิดแบบกระทันหัน เกิดขึ้นกับคุณ แต่เพียงแต่มีพระเพลิงอะ ไพ่บอกว่าตอนเนี้ยให้ค่อยคิดค่อยแก้ไข อย่าใจร้อนวู่วามบุ่มบาม ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ด้วยสติปัญญาความสามารถของคุณเอาชนะอุปสรรคต่างๆไปได้ ให้เข้าใจในชีวิต ทุกอย่าง มีคนเรียกร้องเรียกหาคุณ การปรับปรุงเปลี่ยนแปลงปรับตัวคุณ แต่ดูเหมือนจะมีเหตุการณ์ที่ต้องปรับตัวเอง ต้องค่อยคิดค่อยแก้ไขเกิดขึ้นกับคุณนะ แต่ไม่ว่าอย่างไรนะคุณจะเอาตัวรอดได้ จะได้พบกับความสุขความสำเร็จสมหวัง เฉลิมฉลองชัยชนะความสำเร็จ เพราะใบสรุปก็บอกว่าจะมีชีวิตใหม่โอกาสใหม่ เปลี่ยนแปลงปรับปรุงใหม่ สิ่งใหม่ๆ เกิดขึ้นกับคุณที่คุณคิดคุณวางแผนชีวิต ถ้ามองความรัก พบรักที่รวดเร็วที่ผ่านมามีปัญหาที่รวดเร็ว อุปสรรคต้องการหาทางออกให้รวดเร็ว ต้องใจเย็นๆ รักที่ยังมีเหตุการณ์ที่เนี่ย รักคือความทุกข์นะ ความรัก หาความสุขไม่ได้ ที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ ด้วยความเหตุผล ใช้สติปัญญายับยั้งยั้งคิด หรือคุณต้องการคนมาดูแลคุณ เข้าใจคุณ ปกป้องคุ้มครองคุณ ช่วยเหลือคุณ คุณจะได้สมหวังดังที่คิด แต่ต้องใจเย็นๆก่อน อย่าใจร้อนวู่วาม แล้วในความรักให้มีสติคิดให้รอบคอบ การคิดตัดสินใจจะพูดจะทำอะไรลงไปอะ เพราะยังมีราหูเนี่ย ยังมีความ เหมือนเหตุการณ์ต่างๆ ให้คุณแก้ไขให้รอบคอบก่อนนะ ยับยั้งยั้งคิดด้วยความไม่ประมาท ก้าวข้ามอุปสรรคไปได้ ถ้าคุณมีอุปสรรคปัญหา คิดไม่ได้แก้ไม่ตก ความวุ่นวาย ความเนี่ยเผชิญณตอนนี้ ใต้สำรับ พระทักษะ ภาระที่แบกรับ ความรักยังไม่ลงเอยกับคนรักได้ง่ายดายนัก แต่คุณก็จะเจอคนที่ที่ดีนะ เพราะใบเนี้ย ต้องใจเย็นค่อยคิดค่อยแก้ไข ยิ่งถ้าคุณเลยวัยทำงานไปแล้ว คุณจะสมหวังออกจากอุปสรรคไปได้ เจอคนที่ดีปรับตัวเข้าหากันได้ มีฐานะทัศนคติที่ดีดูแลคุณปกป้องคุ้มครองคุณ ถ้าช่วงวัยรุ่นต้องใจเย็นๆให้มากๆ อีกใบ อนาคตจะเป็นอย่างไร จะทำอย่างไร เมขลาลามาสูร ค่อยคิดค่อยแก้ไข มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ดูเหมือนความเป็นความปรารถนาของคุณอะต้องการคนรักคนเข้าใจ ซื่อสัตย์มั่นคงจริงใจ หรือคุณเคยผิดหวังเสียใจกับความรักมาก่อน หรือรักที่ไม่เข้าใจกัน นั่นเกิดขึ้น เพราะเพราะพระละพระเมขลากับรามสูรเนี่ย เป็นขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งกับเรื่องไม่เป็นเรื่อง เอาชนะกัน แต่ก็เป็นคู่กัน ได้สำรับไว้อย่างไร กามเทพ เริ่มต้นใหม่ชีวิตใหม่ โอกาสใหม่ ห้วงแห่งความรัก ความฝัน สมหวังดังที่คุณคิดน่ะ เพราะกามเทพอ่ะ ในที่สุดก็สมหวัง มีความสุขรักที่อยู่ในศีลธรรมอันดี ไม่ผิดศีลผิดธรรม ยับยั้งยั้งคิดนะที่จะตัดสินใจในความรักให้รอบคอบ จะมีคนที่หัวใจเขาเรียกร้องเรียกหาคุณ แต่ก็มีเหตุการณ์ที่ต้องแก้ไข ต้องใจเย็น ต้องรอคอย ต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลง ปรับตัวเข้าหากันกับเหตุการณ์น่ะ แล้วคุณจะได้เฉลิมฉลองมีความสุขสำเร็จสมหวัง แต่ณตอนนี้แล้วเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นน่ะ ยังมีเรื่องให้คุณแก้ไข พลังงานไพ่อยากบอกคุณ ใบต่อมา คู่กัน พระนางสุพรรณมัจฉา ดูแลเอาใจใส่ เข้าใจกัน ปรับความเข้าใจกันได้ หรือมีคนรัก คุณจะพบเจอคนรัก คนที่ดี เพราะกามเทพ แล้วก็มา เนี่ย คุณเข้าใจเขา เขาเข้าใจคุณ หัวใจคุณเรียกร้อง เรียกหาเขา เขาเรียกหาคุณ แต่มีอุปสรรคขัดขวาง แต่ก็จะสมหวัง ใช้เวลา ด้วยความรัก ความเข้าใจอ่ะ ทุกอย่างก็จะเหมือนเดิม มีความสุข เพราะด้วยรักที่บริสุทธิ์ เพราะใบสรุปเนี่ย รักที่บริสุทธิ์ที่จริงใจให้กันน่ะ เอาชนะอุปสรรคต่างๆได้ ถึงแม้จะมีเขามีเรื่องที่ต้องแคร์ต้องทำต้องรับผิดชอบยังไม่ได้ดังที่คิด นึกทั้งคุณเอง แต่ในที่สุดก็สมหวังได้ แต่ต้องใจเย็นพระเพลิง เรามาดูวันเดือนปีเกิดหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณ หมายเลข ยี่สิบหก หมายเลข แปด หมายเลข ยี่สิบเจ็ด หมายเลข สี่ หมายเลข ยี่สิบสาม หมายเลข หนึ่ง หมายเลข ยี่สิบห้า หมายเลข สี่ หรือไม่ก็เกิดปีเถาะ หรือไม่ก็เกิดวันอาทิตย์ หรือไม่ก็เกิดวันพุธ หรือไม่ก็เกิดราศีมีน หรือเกิดเดือนมีนาคม แล้วเรามาดูพลังงานของคนที่หัวใจเขาเรียกร้องหาคุณตลอดเวลา เขาคิดอย่างไรจะทำอย่างไรกับคุณ ความรัก พระแม่ลักษมี ดูเขาเป็นคนหล่อคนสวย เขาว่าคุณเป็นคนหล่อคนสวย คนมีเสน่ห์ มีคนมารักมาชอบมาก หรือเขาตัวเขาเองคิดผิดตัดสินใจผิดพลาด เรื่องความรัก แต่เขาทำให้เขาใช้เวลา แล้วเขาเรียกหาคุณเขารู้เข้าใจแล้วเขาว่ารักคุณ เรียกหาคุณเรียกร้องหาคุณตลอดเวลาเนี่ยเป็นคู่กันแล้วไม่แคล้วกันไปได้ แต่ยังอ่อนไหวกับชะตากรรม พระพระนารายณ์ทรงสุบรรณน่ะ เป็นคู่ยังเหตุการณ์มีเหตุการณ์ขึ้นขึ้นลงลงให้แก้ไขการเอาชนะกันไม่ยอมกันลดทิฐิลดความคาดหวัง การให้อภัย ลดความคาดหวังการใช้ชีวิตคู่ลดความคาดหวังจากคู่ลงอ่ะ ก็จะสมหวังและเขาก็จะยอมนะ ยอมคุณหัวใจเขาเรียกหาคุณ สร้างบ้านสร้างครอบครัวพระวิษณุกรรมวันนี้พูดถึงการสร้างสร้างชีวิตจริงจังตั้งหวังกับความรักที่มั่นคง ดูเหมือนเขาความรักคุณหรือความรักของเขาเนี่ยเพราะใบนี้พูดถึงการ สร้างนิยายได้เป็นเรื่องๆนิยายน้ำเน่านิยายประโลมโลกแล้วเป็น ในความรักเนี่ยกว่าจะเข้าใจก็จะสมหวัง แต่ก็เป็นความรักที่ยั่งยืนมั่นคงนะ ยอมตายเพื่อพิสูจน์รักแท้ รักที่บริสุทธิ์ที่จริงใจให้คุณเห็น แต่หัวใจเขาเรียกหาคุณแต่พิสูจน์ให้คุณเห็นแล้วคุณพิสูจน์ให้เขารู้แล้วเขาว่าคุณรักเขา พญาพาลีจับปูทศกัณฐ์ ตอนนี้เขาอึดอัดต้องการหาทางออกที่รวดเร็วให้สำเร็จสมหวังที่รวดเร็วไม่รู้จะทำอย่างไรไม่รู้จะไปทางซ้ายทางขวาเนี่ย อึดอัด ที่มีเรื่องราวในชีวิตเขาเองต้องแก้ไขหรือระหว่างคุณกับเขาเนี่ย แต่เป็นระยะชั่วคราวมีทางออกได้ แต่ต้องอาศัยความมั่นใจเด็ดเดี่ยวมั่นคงมีสติของเขา แล้วเขาจะปรับตัวปรับปรุงเปลี่ยนแปลงใหม่อะเพื่อหาทางออก สรุป เขาจะทำอย่างไรวุ่นวายใจมาก หรือด้วยความดื้อรั้นเอาแต่ใจความ ทำให้เขาวุ่นวายใจเรียกหาคุณ แต่เขาต้องใจเย็นนะ ตอนนี้เขาใช้ความสงบเพราะเขาวุ่นวายใจมากไม่รู้จะทำอย่างไรเนี่ยมีพระเพลิงด้วยความรักนี้ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยเรียกร้องเรียกหาเนี่ย ต้องใจเย็นๆในตอนนี้ ค่อยคิดค่อยแก้ไขจะก้าวข้ามอุปสรรคไปได้ ขยายเพิ่ม นิ่งสงบสุขสงบร่มเย็นรักเพาะบ่มเป็นต้นกล้ารอการเจริญเติบโตในข้างหน้า นะ ความรักความเข้าใจ ต้องต้องค่อยคิดค่อยแก้ไข พระอินทร์แต่ก็จะสำเร็จสมหวังอันยิ่งใหญ่และงดงามนะเพราะพระอินทร์น่ะต้องมีอุปสรรคขวางหนามด้วยกว่าจะสมหวังถ้ามองความรักเขาเนี่ยระหว่างคุณกับเขาหรือเขาเองต้องผ่านการพลัดพรากผิดหวังเสียใจอย่างน้อยสองครั้ง นะในชีวิตเขาอุปสรรคปัญหาแล้วมาพบเจอคุณที่จิตใจดีนิสัยใจคอที่คล้ายคลึงกันก็อยู่ด้วยกัน นะเป็นคู่แท้ส่งเสริมสนับสนุนชีวิตเจริญรุ่งเรืองแต่กว่าจะเข้าใจกว่าจะสมหวังเนี่ยต้องมีอุปสรรคหรือระหว่างคุณกับเขาเนี่ย ต้องมีอุปสรรคขัดขวางพลัดพรากจากกันก่อน แล้วถึงจะอยู่ด้วยกันปรับความเข้าใจกันได้ หัวใจเขาเรียกหาคุณ แต่เขายังมีภาระหน้าที่ต้องทำต้องรับผิดชอบพระอินทร์อะ แล้วมีความรับผิดชอบ มีความรู้ความสามารถ มีลูกน้องบริวาร หรือความอันยิ่งใหญ่อะมาให้คุณ ความรักอันยิ่งใหญ่ แต่กว่า กว่าจะสมหวัง แต่ในที่สุดก็จะสมหวังได้ ดูเหมือนพลังงานระหว่างคุณกับเขาเนี่ยเรียกร้องหาคุณ คุณเรียกหา เรียกร้อง เรียกหาเขาเหมือนกันตลอดเวลา แต่ก็ยังต้องใจเย็น ค่อยคิด ค่อยแก้ไข เป็นคู่กันแล้ว ไม่แคล้วกันไปได้ แล้วเรามาดูพลังงานความรัก หัวใจ ฟังความรู้สึกที่แท้จริง เสียงภายในจากหัวใจของเขา คิดอย่างไร จะทำอย่างไร จะแก้ไขอย่างไร หัวใจเขาเรียกหาคุณ หัวใจคุณเรียกหาเขา เรียกร้อง เรียกหาตลอดเวลา อันนี้ดูพลังงานของเขา การเจริญเติบโต เนี่ย รักพัฒนาเติบโตไปข้างหน้า ผลิดอกออกผล เพราะวันนี้พูดถึงเติบโต เรียกหาคุณ รักคุณ มากมากยิ่งขึ้น เติบโตขึ้น เมื่อยิ่งนานยิ่งรักมากอะ เรียกหา จะต้องการพัฒนาความรักให้เติบโต เปิด เปิดเผยสิ่งที่เขาต้องการ เขาอยากบอกให้คุณรู้ ว่าหัวใจเขาเรียกหาคุณ เขาคิดดีแล้ว เขารู้แล้วว่าหัวใจเขาต้องการคุณเนี่ย เนี่ยพินิจพิจารณาแล้ว เปิดเผยให้คุณรู้ แล้วเขาเข้าใจหัวใจเขา เขาเรียกหาคุณ ครอบครัว ในนี้พูดถึงครอบครัว ต้องการครอบครัว ความรัก ความเข้าใจ ความอบอุ่นจากคุณ อยากกอดคุณ ดูเรียกหาคุณอะ เพราะวันนี้พูดถึงความจิตใจดี ความอบอุ่น ร่มเย็น มีเมตตา เรียกหาความรักจากคุณ ความปรารถนาเป็นจริงได้ ไม่ว่าจะเจออุปสรรคขวางหนามอย่างไรก็จะเป็นจริง สมสมหวัง พลังงานของเขามั่นคงมาก แล้วเรามาดูพลังงานของคุณ ฟังความรู้สึกที่แท้จริง ภายในหัวใจคุณ ความงาม ดูคุณต้องการความงาม ความรักที่สวยงาม ชีวิตที่สดใสสวยงาม คุณดูหล่อดูสวยดูงามทั้งกายและใจ เหมือนเทพธิดาพระจันทร์นะ เนี่ย นี่ก็ดอกไม้สดชื่น กลิ่นหอมของดอกไม้นานาพันธุ์ ความสุข ความสงบ ความร่มเย็น สมหวัง สมปรารถนา ได้เฉลิมฉลองชัยชนะ ความสำเร็จ ความงดงามเกิดขึ้นกับคุณ เรื่องราวดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณได้ดังที่คุณคิด คุณปรารถนา หรือหัวใจคุณงดงามอะ เรียกหา อยู่ใครอยู่ใกล้แล้วมีความสุข แต่คุณมีเส้นเขตแดนอะ ข้อกำหนด คนอื่นเข้าถึงหัวใจคุณได้ยาก หรือความรักนี้ต้องมีการปรับตัวเข้าหากัน แล้วอย่างไรอีก เปิดหัวใจคุณ เปิดใจคุณให้รับ มีคนที่เรียกหาคุณ ทุกคุณเรียกหาเขา เปิดหัวใจรับ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะ พร้อมรับ พร้อมแก้ไข ปรับปรุงเปลี่ยนแปลง ใต้สำรับก็บุคคลแห่งโชคชะตา คุณจะมีคู่ พบเจอคู่ คุณเรียกหาเขา โดยเฉพาะคนที่หัวใจคุณก็เรียกร้องเรียกหาเขาเหมือนกันน่ะ ด้ายแดงผูกคุณไว้ ไม่ว่าจะพลัดพรากไกลห่าง ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในที่สุด ก็จะได้เป็นคู่กัน อยู่ด้วยกันได้ ด้วยความรักของคุณที่มีให้เขา เขามีให้คุณ หรือไม่ว่าคุณจะเป็นอย่างไรอะ คุณจะเจอคู่ที่ดี บุคคลแห่ง บุคคลแห่งโชคชะตาได้มาพบเจอกับคุณ ค่ะ ขอบคุณการกดติดตาม ซับสไครบ์ ไลค์ แชร์ ขอบคุณที่ผ่านมา และขอบคุณล่วงหน้าด้วยค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ